นะครับชาวหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองนะครับ ก็มาร่วมบุญ นะครับ ตักบาตรนะครับ ตักบาตรแล้ว นะครับ ทาง
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญขอให้
กลุ่มทีมงานจิตอาสาคุณธรรมสวพ FM91 นะครับก็บอกบุญอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเรา
พ่อแม่พี่น้องและญาติโยมทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ตักบาตรพระคุณเจ้าวัดลาดบัวขาวนะครับก็มาร่วมบุญ
สิ่งที่ท่านปรารถนา ขอให้ท่านสมหวังทุกประการนะครับพระคุณเจ้าวัดลาดบัวขาว
กับทางวัด
นะครับนี่แหละเป็นตัวแทนของ
พระบาทน้ำพุนะครับ เป็นทำบุญทอดกฐิน
พระคุณเจ้านะฮะบวชอยู่วัดลาดบัวขาวมาหลายพรรษาแล้วนะครับผู้นำบุญเนาะถ่ายรูปกับอนุโมทนาบุญพระคุณเจ้าวัดลาดบัวขาว โอ้ เขาเรียกเป็นสะพานบุญนะใช่ไหมหลวงพ่อ นำบุญ
ครับ
บุญต่อบุญนะ ปัจจัยที่ใส่บาตรมาเมื่อกี้หลวงพ่อก็เป็นสะพานบุญนำบุญไปถวายหลวงพ่อลงกฎ
ครับหลวงพ่อท่านก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกับ
เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุ นะใน
วัดพระบาทน้ำพุ
โครงการกฐินสามัคคีนะครับกฐินสามัคคีวันที่18
นะครับ
ตุลาคมนะ สาธุ
ครับ เป็นบุญต่อบุญ
ปลื้มใจของพ่อนะญาติโยมนะพ่อแม่พี่น้อง นะ ใส่ในย่ามลูกใส่ในย่ามเนาะ
นมัสการครับ
ชื่นใจชื่นใจมากๆพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองนะมีแต่คนใจบุญใจดีนะครับนะมีแต่คนใจบุญใจดีร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะวันที่18 ตุลาคม 9 โมงเช้านะครับเราจะนำกฐินนะที่หน้านะรวมกันที่หน้า ลานอเนกประสงค์นะครับแล้วก็จะแห่ก็ประมาณสัก 300-400 เมตรนะแห่กฐิน9 กองนะเราเป็นกฐินร่วมนะกับบริษัทฮอนด้าแห่งประเทศไทยกลุ่มจิตอาสาคุณธรรม FM91 นะขอเชิญชวนนะครับถ้าท่านได้รับชมนะเฟซบุ๊กของฤทธิชัยเศรษฐ์เบงนะครับวันที่18นะครับเราจะออกจากสถานีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ FM91 นะตั้งแต่ ตี 5หรือตี 5:30นะครับมุ่งสู่นะวัดพระบาทน้ำพุนะจังหวัดลพบุรีเพื่อนำกฐินสามัคคีนี้นำถวายหลวงพ่อทรงกฎเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุนะครับนะเป็นกฐิน9 กองนะที่18 ตุลาคมวันอาทิตย์โดยพระเดชพระเจ้าหลวงพ่อทรงกฎเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุนะครับรับกฐินของเรานะครับนะเจ้าวาดพระบาทน้ำพุรับกฐินของเราพ่อแม่พี่น้องถ้าไม่ได้ไป
ครับวันนั้น
ก็อนุโมทนาบุญได้นะครับถ้าไปก็ไปร่วมแห่กฐินกับเรานะ
ทีมงานจิตอาสาก็จะทำกฐินสมทบ นะครับกฐินสมทบไปที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ
แห่พระไตร นะแห่พระไตรแห่กล้วยแห่มะพร้าวอ่อนเป็นเครื่องกฐินเป็นกฐินบุญนะแต่ละครั้งที่เราจัดนะฮะก็เป็นพระป่าบุญนะเป็นกฐินบุญนะครับแล้วเรายังมี
มีโทษพี่ ครับสาธุ
สา ธุสาธุอนุโมทามินะครับนะฮะ โอ้ชื่นใจเย็นนะเย็นใจนะปลาบปลื้มใจเมื่อเห็น
ครับ พระคุณเจ้า พระคุณเจ้าก็ให้พร
นะพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญนะมาร่วมกันใส่บาตร
นะครับ พระคุณเจ้าที่เดินทางมา
ร่วมกับเป็นเจ้าภาพกฐิน
วัดลาดบัวขาวนะครับมารับ
นะ จะทอดที่วัดพระบาทมะคุ
บาตรที่นี่ทุกเช้านะครับ ทางทีมงานแล้วก็ตั้งจุดรับบริจาค
มีความสุขครับมีความสุขนะครับเราจะสร้างนะโรงเย็นนะใจบุญนะครับ
ที่หมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง
บุญคือโรงเย็นนะเป็นโรงศพอันนี้เป็นโรงเย็นนะครับ
ขอบคุณทาง ประธานนะครับ คุณสมเกียรติ
ท่านผู้ มีจิตศรัทธาจะ
นะครับที่
ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน
นะครับให้เราได้มาบอกบุญที่นี่ทุกครั้งนะครับ
จะเป็นเจ้าภาพนะหล่อพระ
ที่ไม่ว่าจะบุญ
จะทำบุญโรงเย็นก็เชิญนะครับอธิษฐานก่อนนะครับ
บวชพระหล่อพระนะครับให้มาตั้งจุดรับบริจาคบอกบุญ
นะอธิษฐานก่อนนะครับ กุญแจนี้เราจะให้
ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ พี่น้องก็มาร่วมบุญ
สมชัยบำรุงสุขนะเปิดทีลุงจะ ชื่นใจนะ
ครับสาธุบุญนะครับอนุโม
ความฝันของลุงคือโรงเย็น ทีแรกก็ไม่กล้าทำหรอก
ทนาบุญนะครับหลายๆท่าน
ไหนๆก็ไหนๆได้อยากทำบุญทำดีเนาะ สาธุกับผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ กฐินสามัคคีที่วัดพระบาทมะคุนะครับที่วัดพระบาทมะคุนะครับ อธิษฐานและปรารถนาขอให้ครอบครัวข้าพ